ประนมหันนมัสการ ประสานเนื้อกล่าวไหว้พระไหว้เจ้า เป็นมงคลชัยไหว้พระอินทร์พระพรหมพระยมพระการไหว้ส่วนเนื้ออาจบนไกลาดสิงคอนไหว้ นารายณ์สี่กร ที่ท่านเป็นใหญ่ไหว้ฤาษีโคดมโลประนมไหว้ทั่วคนพระฤาษีตาโว ฤาษีตาไฟ พระฤาษีกไลยโกฏที่รงโรดเรืองเวทไหว้ครูปพิคิเนต พระพิคีนายโคปราชสวัสโคอาจสวัสทั้งคนนากาศกัวคราชสอนไทยไหว้พระภูมิเจ้าที่แม่ธรณี เจ้าทางไหว้แม่ยานาง ที่ในป่าใหญ่ ไหว้แม่โพศพ แม่ทอพระนีแม่กงคาแม่อักชี แม่พระพายไหวคุณมารดา ที่เมตตาโปรดเกต คนครูนักเทศและทุกองค์ไป ละโคพักลักจำละโคปรำครูสอน ว่าครูสอน ที่เชี่ยวเชิงกลอน อย่าได้ขาดหายละเชิญเทพทั้งสิ้นทั้งผืนดินและแผ่นฟ้าจงเสด็จลงมา อวยพรชัยขออัญเชิญพระสัมมา พระพุทธเจ้า มาอยู่เหนือเกล้าเหนือผม ว่าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่บ่าซ้ายเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวาละเชิญแม่คงคา มาเป็นน้ำลายขออัญเชิญ พระพายมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคเป็นสร้อยสังวานขออัญเชิญพระการเป็นกล่องดวงใจเอ่ยช่อ มากอก เจ้าดอกลำไยเอ่ยช่อ มากอดเจ้าดอกลำไยเชิญมา ไวๆสู่ปรำ พิธี ว่า
โซ ซีโซ ซา โซตีกมหาโซตีกมหาโซตีกมหา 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 โซซีโซ ซา
ป้ายทะเบียนกย5846จันทบุรีนะครับรบกวนขยับรถให้หน่อยนะครับแล้วก็รถวีออสนะครับวล
ยังเลยยังไม่เลิกเลย
2242 ครับ ครับรบกวนขยับรถให้หน่อยนะครับวล 2242
จะก้าวย่างลงตรงไหน
ใช่งานตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย
อุ้งเท้าขยมธรณีไหวหวั่น
เช้ายันค่ำเลยอ่ะ
สั่นสถานทั่วแคว้นแดนสวรรค์ อันสะเทือนเลือนลั่นพิภพทั่วลา
แม่ไปไหนอ่ะมีอะไรเปล่า
แกล่งกล้าบารมีบุญเหนือสรรพสิ่ง เจ้าแห่งป่าพงไพรในธานิน ดับมนทินไสยเวทสิ้นมะลาย
เอาเหรอ
ให้ดวงจิตวิญญาณได้เกรงขาม
เอาแล้วแม่อ่ะ
เรื่องลือนามทุกแห่งหนจำนนหมาย
อ่ะแล้วเราจะไปสระแก้วเปล่า
กูจะเป่าประกาศศักดาแห่งลวดลาย กูมุ่งหมายนำความดีท้าสิ่งไม่ดี กูจะปราบพวกทรพีให้ลาบคาบ
อ๋อ
กูจะปัดเป่าให้พวกหวังไม่ดี
งั้นเราจะไปนี่ไหมล่ะไป งานพระปงวันที่เท่าไหร่อ่ะ
ให้พวกสิ้นเนื้อทำเลวทั้งหลาย ให้มึงรู้สิ่งไหนไม่ดีสิ่งไหนพึงกระทำ
เออเดี๋ยวเรากลับเย็นก็ได้ เย็นติดเก้าแล้วเดี๋ยวเราก็ กลับมาเถอะเราตีไปนู่นเลยไปถ่ายที่เพชรบุรี
ทั้งที่ว่าเปรตมาผีสางนางไม้ทั้งหลาย
ถ่าย
ที่สร้างคิดสิ่งไม่ดีหวังเอาประโยชน์ของมนุษย์
เราก็ไป ปากช่วงไงไปด้วยกันดิ
แอบแฝงมนุษย์เข้าไปเป็นเทพแลมิใช่ กูพ่ องค์มือกูจะปราบให้สิ้นมาลาย
แล้วก็ไปพักที่นั่นก็ได้ ง่ายๆ
อย่าให้พวกมึงได้เหลือซากสิ้นมาลายวายวอดให้ลงกับมือกูทั้งสองข้าง
เดี๋ยวมาว่ากันงานปังมากวันนี้
แต่ถ้ามึงทำกรรมดี
ยังเลย
คิดดี
เขาจัดสำรับไว้ให้แล้วกินกับพราหมณ์แต่ยังไม่ได้กินกับพราหมณ์แต่นั่งข้างหลังป้าเนี่ย
สร้างความดี กูน้อมกราบสรรเสริญ กูยกมือวันทาในจิตใจมึง
ยังไม่ได้กินเลยเขาจัด ให้กับพราหมณ์กับม้านั่งรวมกันแล้วให้เจ้าภาพเขาเชิญ
เทพเทวดานาคนาคาทั้งหลายก็น้อมวันทา
นี่จัดไว้ครับ รถกระบะมาครับ
ข้างกูจะไล่เวทมนต์คาถาลงในน้ำ
ไม่เป็นไรมันถนัดอยู่มั้งไม่เป็นไรรอแต่เช้า
เพื่อจะให้ไอ้พวกกลับใจได้รับอานิสงส์ดื่มกิน
ไปเย็นจัดไปครับ
ไอ้พวกสองแง่สองงามดื่มกินแล้วมึงจะละลายตายสิ้นไม่ให้มึงได้เกิด ไอ้มึงไปอยู่ในภพภูมิอันไกลในเมืองนรก ลูกหลานพญาสมิงพรายทั้งหลาย กูจักนำพาลูกหลานกูให้มีชื่อเสียงดังก้องทั่วฟ้าภพภูมิแดนไกล กูพญาสมิงพรายไม่เคยทำร้ายรังแกใคร แต่กูจะปกป้องคุณงามความดีของคนเอาไว้ ใครคิดดีทำดีสร้างกุศลดีกูจะปกป้อง ไอ้ไหนอีใดคิดชั่วมึงต้องวอดวายให้ดับสิ้นดิ้นไม่ได้เกิด
น้อมถวายร่ายรำบูชาองค์บรมครูปู่เจ้าสมิงพราย ได้องค์บรมครูได้โปรดเมตตารับการร่ายรำถวายพุทธบูชาแก่เราลูกศิษย์ลูกหาในวาระการนี้ด้วยเชิญพระพุทธเจ้า
ขอน้อมเสียงเก้ายกขึ้นบูชา ขอน้อมวันทาบุรพาผู้ทรงคุณ ประเสริฐเลิศล้ำชี้นำทักจึง ให้สู่ผ่องแผ้วคาดแคล้ว ดวงมา โอ พยัคโฆ โอ พยัคฆา โอมปู่เจ้าสมิงพรายโอมปู่เสือเจ้า เสียงคำรามกึกก้อง พา ทั่วทั้งพันนา ลำนาวพงไพร เท้าพยม เหยียบพื้นพระสุธา เลืองฤทธา บารมีผู้ทรงบุญ แยกเขี้ยวสองทางปราบมารภัยรี ด้วยบารมีสยบอัปรีจันไร อ้ายดีทั้งหลาย จงครองตนในศีลธรรม ผู้ใดก่อกรรม ปูจะเป่าให้วอดวาย อำนาจดวงตาดังอาทิตย์ทรงกฎ ปลดเปลื้องความทุกข์ปัดเป่าโลกภัย จงอย่าลุ่มหลง มองชั่วเป็นดี ทำผิดศีลที ชีวิตบรรลัย
ลูกหลานของกูจะอยู่เย็นเป็นสุข กูจะครอบแผ่นฟ้า กูจะครอบสายสิญจน์กูจะครอบมหาสมุทร กูจะครอบคนดี ให้มีชื่อเสียง ดังก้องเกรียงไกร แผ่ไพศาลทั่วด้าแดนไกล กูจะคุ้มภัยทั่วทั้งโลกา
เป็นคำสอน ก่อนบรรยาย สืบสานเสือลายพาดกอง ยอดคู เท่าได้เก้าก่อน น้อมนำคำสอนพระสัมมาโพธิญาณ ลูกสืบสานบารมีเจ้าปู่เอ๋ย
สาธุการสาธุการองค์การพิทุนาถังอุปปมานังพระพรหมโนอาจิตเปสุอาคโตปัญจภุมังทิสวานโมพุทธยะวันทนังสิโรเมพุทธเทวันจะนาราเตพรหมเทวตา หะทะเยนารยะเจวะทัตวัต โอมปู่เจ้าสมิงพรายโอมลึโอมลือ ลือลือลือ